ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 16 มีนาคม 2568 ค่ะ เราทั้ง 4 คนนั้นมาเข้าเฝ้าพระศาสดาในถิ่นอันประเสริฐนี้ณ วันอะไรคะ สาธยายพระไตรปิฎกครั้งที่ 1 ของประเทศไทยค่ะนะคะ ด้วยความนอบน้อมค่ะ ด้วยโอกาสอันประเสริฐนั้น เราจึงได้มีโอกาสมาร่วมกัน และมีจิตโสมนัสยินดีไหมคะ
ดีค่ะ
มากเลยใช่ไหมคะ เป็นโอกาสของวันอันประเสริฐ ที่เรานั้นจะมีโอกาสมาสาธยายในวันพรุ่งนี้นะคะก็วันพรุ่งนี้จะเป็นวันเปิดการสาธยายค่ะ ในโอกาสอันประเสริฐนี้ เราจึงมาร่วมกันถวายความนอบน้อม ประเสริฐที่พระองค์ทรงตรัสรู้และเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย ได้มีโอกาสศึกษาพระสัทธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นค่ะ ในโอกาสอันประเสริฐนี้หม่อมฉันทั้งหลายขอถวายความนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเป็นนาถะของโลก ผู้ทรงเป็นดวงประทีปดวงเดียวในพุทธเขตสามผู้ทรงเป็น ที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ทรงเป็นครูอาจารย์ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ถ่ายไปนู้น ค่ะ นะคะ ด้วยเสียงกล้าวเอายกมือพนม อย่าเพิ่งปิด พ่ออย่าเพิ่ง ปิดแล้วเหรอ อ๋อเพิ่งนาทีเดียวเอง อ่ะ ก็ ยังไม่ได้เรื่องได้ราวเลย
อะไร
ก็แค่นาทีกว่าเอง2 นาทีกว่าอ่ะ
ยังไม่พอเหรอ
เดี๋ยว ยัง ไม่ได้ค่ะ กรุณานะคะ กรุณาเนื่องจากวันนี้เป็นวันสงกรานต์ของคนในถิ่นนี้นะคะจึงไม่มีบุคคลใด ที่มาเป็นจำนวนมากค่ะเราทั้งหลายนั้นจึงได้โอกาสนะคะในการเข้าเฝ้าอันประเสริฐนี้ร่วมกันค่ะ เราทั้งหลายนั้นก็ได้ศึกษามาหลากหลายนะคะในเรื่องของความสำคัญของพระโพธิสัตว์อันประเสริฐซึ่งนั้นก็หมายถึงว่าเราจะมาสาธยายชาดกใช่ไหมคะชาดกคือเรื่องราวของพระมหาสัตว์ผู้ประเสริฐใช่ไหมคะที่จะกระทำกิจเพื่อเข้าถึงธรรมอันประเสริฐด้วยการศึกษาและปฏิบัติตามอะไรคะพระธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นั้นได้กระทำกิจร่วมกันมาค่ะ ครั้งแรกก็คงมีครั้งเดียวนะคะ ไม่มีคำว่าครั้งแรกสองครั้งสามครั้งค่ะ เนื่องจากนี้เป็นครั้งแรกของการสาธยาย ในชาดกใน กัปสุดท้ายนะคะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น เราจึงได้มาร่วมกันสาธยายในกิจอันประเสริฐนี้ร่วมกันค่ะ ขอทุกท่านนั้นได้มีโอกาสในบุญกุศลทั้งสิ้นที่พวกเรานั้นได้ขวนขวายนะคะ สละชีวิตลมหายใจไออุ่นมา เพื่อกระทำกิจเข้าเฝ้า ด้วยการศึกษาพระสัทธรรมคือชาดก เพื่อที่จะระลึกถึงบุพพาจริยา อันประเสริฐของพระองค์กว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านั้น ไม่ใช่ของง่ายเลยนะคะ สละเลือดเนื้อชีวิตดวงตา ควักมายิ่งกว่าดวงดาวในท้องฟ้า เลือดไหล ยิ่งกว่าน้ำในมหาสมุทรค่ะ กว่าจะถึงวาระนี้สี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปของปัญญาธิกะ แล้วก็8อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปของ สัทธาธิกะ 16 อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปของวิริยาธิกะ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นความประเสริฐเหล่านี้จึงไม่ใช่เกิดได้ตลอดนะคะ โลกใบนี้เป็นโลกใบประเสริฐนะคะ จึงได้มีโอกาสของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแล้วถึง4พระองค์และจะมาในองค์สุดท้าย ในอีกยาวนานค่ะ